รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปและอย่าลืมนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่ายสามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมีคำถามอย่าเก็บไว้ให้อัดอั้นตันใจฝากคำถามมาได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรา LINE ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับฝากคำถามเรื่องหุ้นก็ได้กองทุนก็ได้การวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลหรือแม้แต่การจัดพอร์ตการลงทุนมาวิจารณ์พอร์ตการลงทุนเพื่อนำไปสู่การปรับพอร์ตให้ตรงกับสถานการณ์ตลาดแล้วก็วัตถุประสงค์ของเราก็สามารถส่งเข้ามาได้ด้วยเชิญเลยนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม เชิญเลยนะครับธนาคารออมสินร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาคุณชาติชายพยุหานาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินนำคณะผู้บริหารพนักงานลูกจ้างและสมาชิกชมรมจริยธรรมธนาคารออมสินร่วมกิจกรรมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ดอกดารารัตน์จำนวน หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกเพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งชมรมจริยธรรมธนาคารออมสินจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อถวายความอาลัยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกถึงความจงรักภักดีของพนักงานธนาคารออมสินและประชาชนที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีประชาชนทั่วไปร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากณ หอประชุมบูรฉัตรธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ ก็ขอแสดงความชื่นชมธนาคารออมสินมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับบลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร พลัส สิบห้าทับสิบเจ็ด กองนี้อายุประมาณ หก เดือน เสนอขายตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายน จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะครับ กองทุนรวมบัวหลวงธนสาร พลัส สิบห้าทับสิบเจ็ด กองนี้เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี โดยจะลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการเงินและหรือภาคเอกชนในระดับ Investment Grade กองนี้อายุประมาณ หก เดือน ประมาณการผลตอบแทน หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ กองนี้ลงทุนขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาท เสนอขายระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด แล้วกด แปด หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร หนึ่งสามสามสาม นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับในช่วงที่ผลประกอบการไตรมาส หนึ่งทับหกศูนย์ หุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ประกาศออกมาแล้วนะครับถัดมาก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มใหญ่ๆทยอยประกาศออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งหุ้นในกลุ่มพลังงานด้วยแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสหนึ่งของหุ้นในกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไรผมเชิญคุณกิติชาญศิริสุขอาชา Head of Retail Research บริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณกิติชาญสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบคุณที่แวะเวียนกลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้แหมไม่ได้คุยกันเป็นเดือนเลยนะ
ครับ
มาคุยกันวันนี้ขอให้ช่วยคาดการณ์ซะหน่อยครับว่าผลประกอบการไตรมาส
ได้ครับ
หนึ่งทับหกศูนย์ ของหุ้นในกลุ่มพลังงานแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วและเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนครับคุณกิติชาญครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วภาพผลการดำเนินงานนะครับของกลุ่มพลังงานเองเนี่ยเรามองว่าผลการดำเนินงานปกตินะครับก็น่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ไตรมาสสี่ด้วย
อืม
นะครับถ้าดูในแง่ของผลการดำเนินงานปกตินะครับ
ครับ
แต่ถ้ามาดูรายการพิเศษอะไรเนี่ยเราต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าในแง่ของราคาน้ำมันที่ปิดไปในไตรมาสหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกันแล้วกับตอนไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งของปีก่อนเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของกำไรสต็อกน้ำมันมากน้อยเพียงไรเนี่ยต้องมานั่งดูกันอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ถ้าดูจากการดำเนินงานปกติจริงๆเนี่ยน่าจะต้องดีขึ้นจากในแง่ของราคาเฉลี่ยที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
ครับ อ่าถ้าผลการดำเนินงานปกติ
ครับ
คุณกิติชาญขีดเส้นใต้สามเส้นไว้ก่อน
ครับ
ถ้าเป็นผลการดำเนินงานปกตินะครับไตรมาส
ครับ
หนึ่งทับหกศูนย์ น่าจะดีกว่าทั้งไตรมาส สี่ทับห้าเก้า
ครับ
และไตรมาส หนึ่งทับห้าเก้า นะครับ
อ่าใช่ครับ
อ่าถ้าเป็นผลการดำเนินงานปกตินะ
ครับ
อ่าแต่ว่าแต่ละบริษัทล้วนแต่มีรายการพิเศษ
ใช่ครับ
อ่าซึ่งก็ต้องมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาละครับขอแนวโน้มไตรมาส หนึ่งทับหกศูนย์ ของกลุ่มปตท.
ที่ยังไม่รวมไทยออยล์นะครับ
ครับ
แต่ละบริษัทแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เริ่มต้นด้วยตัวบริษัทแม่เลยนะครับ ก็คือตัวปตทเลยนะครับ
ตัวแม่ก่อน ครับ
ผลการดำเนินงานของตัวปตทเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นนะครับถ้าเราดูในแง่ของตัวผลการดำเนินงานปกตินะครับ
อืม
ในส่วนของตัว volume การซื้อขายนะครับ คือเหมือนว่าปริมาณการขายจำหน่ายตัวปิโตรเลียมอย่างที่เราทราบนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันเองนะครับ ค่อนข้างจะมีราคาที่ค่อนข้างจะถูกนะครับ ทำให้ปริมาณการใช้เนี่ยก็เลยปรับตัวสูงขึ้นนะครับพอปริมาณการใช้ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยบวกกับราคาเฉลี่ยที่เพิ่มสูงขึ้นก็ทำให้ในแง่ของกำไรในส่วนของธุรกิจน้ำมันเองเนี่ยน่าจะดีขึ้นด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับ ในตัวของธุรกิจก๊าซธรรมชาติเองนะครับ ตัวก๊าซธรรมชาติเองเนี่ยปริมาณการจำหน่ายก๊าซธรรมชาติในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะมีการเติบโตสูงขึ้นนะครับ ตามที่เราเห็นว่า จี ดี พี เราก็มีการประมาณการว่าปีนี้จะเติบโตสูงประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณความต้องการใช้ก๊าซเพื่อผลิตไฟฟ้าเองก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าแต่โดยรวมแล้วธุรกิจก๊าซก็น่าจะมีกำไรที่ดีขึ้น
อืม
ในส่วนของตัวปิโตรเคมีแล้วก็โรงกลั่นกล่าวโดยรวมเลยนะครับ
อา
ก็คือว่าสองตัวนี้น่าจะมีการฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ ตามปริมาณการจำหน่ายที่ฟื้นตัวกลับขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ spread margin หรือว่าส่วนต่างราคาที่ดีขึ้นด้วย
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูกำไรปกติในโดยรวมปตทน่าจะดีขึ้น
ครับ
นะครับ
ดีทั้งจากธุรกิจน้ำมัน ธุรกิจก๊าซธรรมชาติ
ครับ
และก็ธุรกิจปิโตรเคมีรวมทั้งโรงกลั่นด้วย
อ่า ใช่ครับ
ก็น่าจะทำให้ปตท.จำกัดมหาชนผลประกอบการไตรมาส
ครับ
หนึ่งทับหกศูนย์น่าจะออกมาสวยนะครับ
ครับ อ่า ใช่ครับ
อ่า จากแม่แล้วมาดูลูกต่อเลยครับ
ครับ
<chuckles>
ตัวปตทสผนะครับ ก็คือขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมเองนะครับ
ครับ
เราเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าปัจจัยของเขาเองก็คือมันในเรื่องของตัวปริมาณการจำหน่ายนะครับปิโตรเลียมกับในแง่ของตัวราคาจำหน่าย
อืม
ซึ่งก็เหมือนปตทนะครับ เพราะว่าปตทก็ต้องมีการรวมงบการเงินของตัวบริษัทลูกคือสผเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นสผเองเนี่ยเราคาดว่าในไตรมาสที่หนึ่งเองเนี่ยทั้งในแง่ของปริมาณการจำหน่ายเนี่ยก็คงจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับตาม
ครับ ครับ ครับ
demand ที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าราคาก๊าซมันปรับตัวช้ากว่าอยู่หกเดือน
อืมๆครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตัวของสผเองส่วนใหญ่เขาขายก๊าซธรรมชาติเป็นหลักถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ volume นะครับ
ครับ
แต่ขายน้ำมันดิบกับคอนเดนเซตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้นก็อาจจะยังไม่สามารถชดเชยทั้งหมดกับตัวราคาจำหน่ายก๊าซที่อาจจะยังทรงๆตัวอยู่นะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยราคาจำหน่ายก็อาจจะไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นมาก
อืม
นะครับแต่ว่าโชคดีที่เขามีการควบคุมต้นทุนนะครับทำให้ต้นทุนในการผลิตของเขาเองเนี่ยไม่เกิน สามสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสักเกือบๆห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรล
ครับ อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยในแง่ของตัวผลการดำเนินงานปกติของสผก็น่าจะดีขึ้นตามด้วยนะครับ
ครับ สผ.ก็น่าจะดีนะครับตามปตท.แม่ไปด้วยนะครับ
ครับผม อ่า ใช่ครับ
นะครับ อันนี้คือลูกคนโตนะครับ
ครับ ครับผม
มาดูลูกคนรองครับ
ก็จะเป็น พี ที ที จี ซี
อ่า
นะครับ พี ที ที จี ซี เองนะครับ เราก็เห็นว่าในแง่ของปริมาณการจำหน่ายตัว สินค้าของเขาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะถ้าเราจำได้ปีที่แล้วเขามีปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะครับในการ shutdown โรงงานของเขาไป
ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ย
ครับ
ก็กลับมาเดินเครื่องตามปกติได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย volume ก็กลับมาเป็นปกตินะครับ
อืม
ในขณะที่ spread margin เองถ้าเราไปนั่งดูนะครับก็จะเห็นได้ว่าในด้านของสายโอเลฟินเองหรืออโรมาติกเองก็มีการปรับตัวดีขึ้นด้วย
ครับ เออ พูดถึงสายอโรเมติกกับโอเลฟิน ตกลงปีนี้สายไหนจะดีกว่ากันครับเนี่ย
จริงๆต้องบอกว่านะครับถ้าเรามาดูในแง่ของตัวอโรมาติกเองเนี่ยมันดีมาค่อนข้างจะพอสมควรแล้วนะครับในช่วงในอดีตที่ผ่านมาครับ
ดีต่อเนื่อง ครับ
ปีนี้เองทางด้านของสายอโรมาติกอาจจะดูเบาลงไปบ้าง
อืม
นะครับเบาลงไปบ้างแต่ว่าโอเลฟินเองเนี่ยนะครับก็น่าจะยังฟื้นตัวได้พอสมควรอยู่ดีนะครับ
โอเลฟินปีนี้น่าจะโดดเด่นมากกว่าอโรเมติกส์นะครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าโดยรวมแล้วจะทำให้
ครับ
พี ที ที จี ซี ผลประกอบการไตรมาส หนึ่งทับหกศูนย์ เนี่ยออกมาน่าจะสวยไหมครับ
ก็น่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ
อ่า
ที่เรียนไปทั้ง volume แล้วก็ในเรื่อง spread margin ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับ เอาละครับ กลุ่มปตท.นะครับแม่ก็ดี
ครับผม
ลูกคนโตคือ พี ที ที อี พี นะครับหรือปตท.สผ.ก็น่าจะออกมาสวย
ครับ ครับผม
พอๆกับลูกคนรองอย่างตัว พี ที ที จี ซี นะครับ
ครับ
น่าจะออกมาดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เอาละครับ ขยับมาดูตัวท็อปไทยออยล์กันหน่อยครับ
ครับ
เป็นไงบ้างปีนี้
จริงๆปีนี้เนี่ยของไทยออยล์เองนะครับกำไรเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับเพราะว่ามันติดอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่าเขาจะต้องมีการจ่ายภาษีจ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยตัวนี้เองก็จะทำให้ในแง่ของรายจ่ายด้านภาษีเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น
อืม ครับ
นะครับอย่างไรก็ตามเราก็มองว่านะครับมีประเด็นอยู่สองประเด็นนะครับที่จะมาช่วยออฟเซ็ตหรือว่ามาชดเชยในแง่ของตัวภาษีจ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับเรามองว่านะครับในแง่ของตัวสเปรดน้ำมันเตากับดูไบเนี่ยจะมีการปรับตัวสูงขึ้น
อืม ครับ
นะครับจากเฉลี่ยในอดีตเนี่ยเทียบราคาน้ำมันเตาลบด้วยน้ำมันดิบดูไบเนี่ยติดลบเป็นสิบเหรียญเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราคาดว่าจะเหลือแค่ลบสี่เหรียญ
อ่า
คือลบน้อยลงก็จะดึงให้ค่าการกลั่นโดยส่วนใหญ่ของตัวโรงกลั่นทั่วไปรวมทั้งไทยออยล์เนี่ยจะดีขึ้นด้วยนะครับเราก็ประเมินว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนเพิ่มทำให้เรื่องของค่าการกลั่นเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ
ครับ ครับ
ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลสุดท้ายก็คือในเรื่องของตัวโรงไฟฟ้านะครับซึ่งทางด้านของตัวไทยออยล์มีการเปิดโรงไฟฟ้าที่เป็นเรียกว่าเป็น
อ่า
เอส พี พี นะคือโรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ
ครับ อืม
Small Power Producer นะครับสองร้อยสามสิบแปด
ครับ
เมกะวัตต์นะครับเข้ามาทั้งหมดเนี่ยจะช่วยชดเชยภาษีจ่ายที่เพิ่มขึ้นประมาณพันล้านบาทในปีนี้ขึ้นมาได้นะครับ
อ่า ครับ เอาละครับ สรุปแล้วแนวโน้มไตรมาส หนึ่งทับหกศูนย์ ของไทยออยล์จะออกมาสวยไหมครับ
ก็ถ้าดูผลการดำเนินงานปกตินะครับน่าจะต้องดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องดูประเด็นเรื่องภาษีนิดนึงว่าภาษีเนี่ยจะรับรู้เข้ามาในไตรมาสหนึ่งมากน้อยเพียงไร
อ่า ครับ คิดว่าน่าจะออกมาดีนะครับแต่ว่ามีดอกจันเรื่องเกี่ยวกับภาษีด้วย
ครับผม อ่าใช่ครับ
อ่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
จะเป็นตัวฉุดกำไรลงมาไหม
ครับ
นะครับ ติดตามดูนะครับ
ได้ครับ
เอาละครับขอแนวโน้มหุ้นในกลุ่มพลังงานนอกกลุ่มปตท.ซะหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
ขอกรณีศึกษาสักหนึ่งบริษัทครับ
ครับ ครับก็ของเรานะครับก็จะดึงตัวสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอลขึ้นมานะครับ
อ่า ตัว เอส จี พี นะครับ
ครับ เอส จี พี
ทำไมถึงหยิบยกตัว เอส จี พี หรือว่าสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชนขึ้นมาวิเคราะห์ครับคุณกิติชาญเพราะว่าในวงการเนี่ยผมว่าหานักวิเคราะห์วิเคราะห์หุ้นตัวนี้หายากมากเลยนะคุณกิติชาญ
ครับผม
อ่า
ก็จริงๆมันมีประเด็นนะครับ ประเด็นที่ว่านะครับก็คือในเรื่องของตัวที่รัฐบาลจะมีการเปิดเสรีให้มีการนำเข้าก๊าซ แอล พี จี เข้ามาได้
อืม
ดังนั้นตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญฮะว่าถ้าเขาสามารถนำเข้าตัวก๊าซ แอล พี จี จากต่างประเทศได้ในราคาต้นทุนที่ต่ำกว่าการซื้อจากโรงแยกก๊าซของปตท
ครับ
เขาจะมีกำไรส่วนเพิ่ม
โอ้นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ เอส จี พี เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ แล้วเราก็เลยดึงตัวนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นหลักว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีของเขาเลย
อืม ครับ
นะครับ สยามแก๊สเองปัจจุบันนี้ขายนะครับตัว แอล พี จี เนี่ยนะครับในประเทศไทยอยู่ประมาณ หนึ่งล้านตันต่อปี
ครับ
นะครับ และมีนะครับการขายในต่างประเทศนะครับในเครือข่ายที่เขามีไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องด้านของเมืองจีนมาเลเวียดนามสิงคโปร์เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
อีก สองล้านตัน
อืม
นะครับ อันนี้นี่เพิ่งมีการลงทุนเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
โดยรวมแล้วเรามองว่านะครับส่วนที่เราเน้นก็คือว่าในแง่ของตัวขายในประเทศเองเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก เพราะว่าคนก็ยังบริโภคเป็นปกติเหมือนเดิม
ครับ
แต่ถ้ายิ่งราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยคนอาจจะหันกลับมาใช้ก๊าซ
อ่า
แอล พี จี มากขึ้นก็ได้
ครับ
นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับเขานะครับแต่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับที่เขามียอดขายถึง
ครับ
สอง ล้านตันแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยเขาจะได้ประโยชน์จากราคา แอล พี จี ที่เป็นขาขึ้น
ครับ
นะครับ เพราะว่าเขามีตัวคลังเก็บนะครับ ตัวสต็อก แอล พี จี เนี่ยนะครับค่อนข้างจะสูงนะครับ ถึงสามแสน
ครับ
ตันเนี่ยอยู่ที่เมืองจีนนะครับ
อ่า
ซึ่งตัวนี้เองจะเป็นตัวที่ทำให้เขาสามารถจะเก็บสต็อกตัวแอล
ครับ
พี จี ในราคาที่ต่ำแล้วไปขายตอนที่ราคาสูงขึ้นได้
อ่า เอ๊ะเขาส่งไปขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็คือขายในเมืองจีนเป็นหลักเลยครับ ที่ประมาณ
ขาย
หนึ่ง ล้านตัน
ขายเมืองจีนเป็นหลักนะปีหนึ่งเป็นล้านตันเลยนะ
ใช่ครับ ปีหนึ่งเป็นล้านตันฮะ แล้วก็จะมีขายในสิงคโปร์มาเลเวียดนามอะไรพวกนี้ด้วยก็เป็นการบรรจุใส่ถังแล้วก็ขายเหมือนบ้านเรานะครับ
อ่า ครับ โอ้โห ครับ ครับ
นะครับ ที่เราคิดง่ายๆคืออย่างนี้ครับก็คือถ้าเขาไปนำเข้าเองโดยตรงโดยไม่ซื้อจากปตทคือไปซื้อจากซาอุดิอารามโกนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือของซาอุนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาซื้อมาเนี่ยเขาจะมีต้นทุนต่ำกว่าการซื้อจากปตทเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเฉลี่ยประมาณ
อ่า
ห้าสิบ สตางค์ถึง สอง บาทต่อกิโลนะครับ ซึ่งตัวนี้เองแหละครับ เมื่อคูณกับจำนวนตันที่เขาขายในประเทศเองนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นผลกำไรที่มีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นประมาณสองร้อยถึงสี่ร้อย
อืม
ล้านบาท
โอ้โห
นะครับมันก็ขึ้นกับว่าเขาจะนำเข้าได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ ดังนั้นครับแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส หนึ่งทับหกสิบ ของสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชน
ครับ
หรือ เอส จีพีเนี่ยน่าจะออกมาสวยไหมครับ
ครับ โอ้ ต้องสวยกับปีที่แล้วมากเลยนะครับ
อ่า
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมีเมืองจีนดั้มราคาอยู่นะครับ
ครับ ครับ เอาละครับมาถึงบรรทัดสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
จากการที่คุณกิติชาญช่วยวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นในกลุ่มพลังงานตัวหลักๆนะครับ
ครับ
หลายบริษัทด้วยกันนะครับ
ครับ
ถ้าถามว่านะครับหุ้นในกลุ่มพลังงานบริษัทไหน น่าจะโดดเด่นมากๆสำหรับผลประกอบการไตรมาส หนึ่งทับหกศูนย์
ครับ
ผมขอไม่เกินสองบริษัทคุณกิติชาญจะเลือกใครครับ
ถ้าสองบริษัทนะครับ ผมคิดว่าตัวที่โดดเด่นมากก็คือตัวสยามแก๊สนะครับ
ให้ตัว เอส จี พี หรือสยามแก๊สโดดเด่นที่สุดแหละครับ
ครับ เพราะว่าปีที่แล้วอย่างที่เรียนนะครับว่ามันแย่ผิดปกติเลย
อืม ครับ
นะครับไตรมาสหนึ่งเพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งปีนี้สถานการณ์กลับมาเป็นปกตินะครับบวกกับยอดขายเพิ่มสูงขึ้นราคา
ครับ
แอล พี จี ขึ้นมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
นะครับไตรมาสหนึ่งน่าจะโดดเด่นมาก
เอาละครับ
นะครับ
และคอมเมนต์จากทาง ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของ
ครับ
เอส จี พี ครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อสยามแก๊สนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
อ่าเราให้ไว้สิบหกบาทนะครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมของสยามแก๊สจะอยู่ที่ สิบหก บาทนะครับ
ครับผม
สิบหก บาทนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บสะสมได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
แถวแถวสิบสองบาทหกสิบลงมาก็ซื้อได้นะครับ
รอยย่อแถวแถว สิบสองบาทหกสิบ
ครับ
สิบสองบาทหกสิบ ย่อลงมาแถวนี้ทยอยเก็บได้นะครับ
ได้ครับ
ถามเผื่อไว้กรณีผิดทางตั้งจุด
ครับ ครับ
stop loss เอาไว้แถวไหนดีครับ
ก็ถ้าหลุดสิบสองบาทก็น่าจะ stop loss ไว้ก่อนนะครับ
อ่า stop loss จุด stop loss ให้ตั้งไว้ที่ สิบสองบาทนะครับ
สิบสองบาท ครับผม
อันนี้คือตัวของสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชนโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้
ครับ ครับผม
สำหรับคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาส หนึ่งทับหกศูนย์ นะครับ
ครับ
เอส จี พี นะครับ
ครับผม
นะครับเหลือโควต้าอีกหนึ่งบริษัทคุณกิติชาญเลือกใครครับ
ก็ต้องเลือกไทยออยล์นะครับ
เลือกท็อปไทยออยล์เหรอครับ
ครับผม
นะทำไมครับถึงเลือกท็อปครับ
ก็อย่างที่เรียนแล้วนะครับว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยนะครับเขาอาจจะมองในแง่ของผลการดำเนินงานของไทยออยล์ปีนี้อาจจะมีภาระภาษีที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่เราเชื่อว่านะครับประเด็นที่เมื่อกี้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะทำให้ผลการดำเนินงานของไทยออยล์เองเนี่ยน่าจะออกมาดีกว่าที่ตลาดเนี่ยมีการประเมินหรือวิตกกังวลกันก่อนหน้านี้ไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะเซอร์ไพรส์ในแง่บวกได้นะครับ
ครับนะครับและคอมเมนต์จากทาง ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของท็อปไทยออยล์ครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อไทยออยล์นะครับ
ครับผม
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบสองบาทครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมของไทยออยล์ ซี ไอ เอ็ม บี มองไว้ที่ เก้าสิบสอง บาทนะครับ
ครับ
เก้าสิบสอง บาทนะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ประมาณราคาแถวเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ
แถวแถวเจ็ดสิบสี่ บาท
ครับ
แถวแถวเจ็ดสิบสี่ บาททยอยเก็บได้สำหรับไทยออยล์นะครับ
ครับ ครับ
ถามเผื่อไว้กรณีผิดทาง
ครับ
stop loss แถวไหนครับ
ก็ stop แถวแถวเจ็ดสิบบาทนะครับ
ผิดทางนะครับหลุดเจ็ดสิบ
ครับ
บาทเนี่ยให้ขายหนีออกมาก่อนนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับไทยออยล์นะครับ
ครับผม
และนี่คือสองหุ้นเด่นนะครับในกลุ่มพลังงานรับข่าวการคาดหมายแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส
ครับ
หนึ่งทับหกศูนย์ จะออกมาดีนะครับ
ครับผม
ประกอบด้วย เอส จี พี สยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชน
ครับ
ราคาเป้าหมาย สิบหก บาท
ครับ
ราคาเป้าหมาย สิบหก บาทนะครับ
ครับ
และก็ตัวท็อปไทยออยล์จำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย เก้าสิบสอง บาทนะครับ
ใช่ครับ
เก้า สิบสอง บาทนะครับ จะฝากอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ครับ
คุณกิติชาญครับ
ครับก็อยากจะฝากให้นักลงทุนต้องพยายามที่จะศึกษานะครับก่อนที่จะเข้าลงทุนนะครับว่าในแง่ของตัวหุ้นเองเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าหุ้นทุกๆตัวจะดีเสมอไปบางหุ้นเนี่ยครับขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผลการดำเนินงานอาจจะไม่เติบโตในอนาคตเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนตัวหรือสวิตช์ตัวไปหาหุ้นที่ยังมีราคาที่ถูกแล้วก็มีโอกาสที่มีกำไรปรับตัวสูงขึ้นอยู่ได้นะครับก็อย่าไปติดกับตัวหุ้นเดิมๆว่าหุ้นตัวนี้ดีแล้วก็อาจจะถือต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าในแง่ของตัวหุ้นกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีเนี่ยค่อนข้างจะมีความผันผวนค่อนข้างจะสูงนะครับต้องติดตามรายละเอียดพอสมควรนะครับ
อืม อืม ครับ แต่ถ้าหมดรอบแล้วหรือว่าหมดข่าวแล้วหรือมีพื้นฐานเปลี่ยน
ครับ
นะครับ ก็ควรจะต้องสวิตช์หุ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
อย่ากอดหุ้นแน่นจนเกินไป
ครับ
คุณกิติชาญเตือนไว้นะครับ
เอ่อใช่ครับ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับ คุณกิติชาญครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ คุณกิติชาญ ศิริสุขอาชา Head of Retail Research บริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย มาให้กลยุทธ์การลงทุนแล้วก็หุ้นเด่นในกลุ่มพลังงานนะครับ ไปทำการบ้านต่อดีๆ ย้ำนะครับ ไปทำการบ้านต่อดีๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และช่วงนี้ครับ ขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ปตท.สผ.ครับ ปตท.สผ.จัดประกวดภาพใต้น้ำ เรือหลวงปราบ และเรือหลวงสัตกูด ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเลของไทย โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ร่วมกับกองทัพเรือภาครัฐและเอกชนจังหวัดชุมพร เทศบาลตำบลเกาะเต่า ชมรมรักเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี และคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเลของไทย จัดประกวดภาพถ่ายใต้น้ำ เรือหลวงปราบและเรือหลวงสัตกูด โดยร่วมส่งภาพถ่ายบริเวณจุดดำน้ำเรือหลวงปราบ ณเกาะง่ามน้อยจังหวัดชุมพร หรือเรือหลวงสัตกูด ณบริเวณเกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในกิจกรรม พี ที ที อี พี Photo Contest พร้อมชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า สามแสน บาทนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนจนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ ส่งผลงานเข้าประกวดได้ ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนจนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ และก็ต้องเป็นภาพที่ถ่ายไว้ระหว่าง หนึ่ง พฤศจิกายนปี ห้าสี่ จนถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ดูรายละเอียดและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ Facebook พี ที ที อี พี Photo Contest เชิญได้เลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรายการวิทยุ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน โดยผมยุทธนากระบวนแสง จันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่ายสามโมงเป็นต้นไป วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ผมยุทธนาลาไปก่อน ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน